มา อันนี้เป็นสโตรกก็เป็นหมอนรองกระดูกครับ กะ หมอนรองกระดูกทับเส้นไปเข้าไปห้องคนพุ้นเลยไป
เส้น
อ่อนแห้งก็
อ่อนครับ
อ่อนแห้งอันนี้มีปวดก็ว่ามีอ่อนแห้งตอนนี้
มันปวดนะครับมันอ่อนอ่อนแรงไปเลย
มันอ่อนแห้งมามา
แต่แขนนี่มันจะช้าขนาด
อ่อน เออแขนชา อาการอันไหนหนักสุดแขนชาก็ว่าอ่อนแห้งอันไหนหนักกว่ากัน
โหด
<laughs> เอาตะกั่วเลยอะ
แขนมันมันมันช้า
แขน เออเออ
มันช้ามันยก เนี่ย
เออโอเค
แล้วกับเข่าเนี่ยมันอ่อน
ครับเข่าอ่อนเข่าก็อ่อนแหละ
ครับ
เออโอเค ได้แล้วเนาะได้แขวนขึ้นอืม
แขนเนี่ยมันมัน
เออ
มันช้ามันห้าวจะ เบาขึ้น
เออดีละดีละขาก็ ขาก็เดินเดินได้สบายขึ้น
ขาเบาขึ้น
ขาก็เบาขึ้นเออ เออขอเดินโชว์เหมือนกันเหรอ เมื่อกี้อัดวิดีโอผมตาเนาะ <laughs>
เดินโชว์
เดินโชว์เหมือนกัน เห็นเหรอ
ต้องมีคนพยุงสองสามแล้ว
<laughs> มีแฮงขึ้นเนาะ
ครับ
เออดีละ
มีขึ้น
เออความรู้สึกก็ฮับดีขึ้นเนาะตีเท้าเนาะเออปอปอแล้วครับยกที่หนึ่งปอละเก่งละ
ครับ
ลองขยับคอละสบายก็ คล่องก็ อันน่ะ
ครับ
แต่เฮาห้ามก้มสุดเงยสุดนะ ห้ามยะนะเป็นหมอนรองกระดูกคอห้ามก้มสุดเงยสุดอีกมือให้ยะ ซ้ายขวาได้เนาะเบาแล้วเนาะยักยักบ่าอย่างนี้ได้ก็สบายก็
อืมสบาย
<laughs> สบายแล้วเนาะอ่ะยกแขนกำละ ทำข้างทำข้าง เออ อ่ะยังมันยังติดอยู่แต่ข้างหน้าก็ยะเพิ่มแต่เริ่มได้แล้วเนาะ เออ ได้แล้วครับ
ขายขายไปแล้ว
เออดีละดีละ มีแฮงแล้วยังกำมือมีแฮงแล้วยัง
มีครับ
มีแฮงนักขึ้นเนาะเออดีแล้วครับ ปอละยกที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับมา ลูกพานมากะ
เออมีทาง
อ๋อ ลูกเมืองพานกะ
พะเยาครับ
พะเยาโอ้มาไกลอยู่เนาะ ครับ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งหลักก่อน
เออ <laughs> มา อันนี้เป็นสโตรกก็เป็นหมอนรองกระดูกครับ กะ หมอนรองกระดูกทับเส้นไปเข้าไปห้องคนพุ้นเลยไป
เส้น
ให้จะเป็นสองอย่างนี่ดูท่าแล้ว <laughs> อ่อนแฮงก็
อ่อนครับ
อ่อนแฮงอันนี้มีปวดก็ว่ามีอ่อนแฮงตอนนี้
มันปวดนะครับมันอ่อนอ่อนแรงไปเลย
มันอ่อนแฮงมามา
แต่แขนนี่มันจะช้าขนาด
อ่อน เออแขนชา อาการอันไหนหนักสุดแขนชาก็ว่าอ่อนแฮงอันไหนหนักกว่ากัน
โหด
<laughs> เอาตะกั่วเลยอะ มา ลูกพะเยามาเนอก
ครับ
มาครับ
เหมือนไหม เหมือน
แล้วเราไปเช็คที่โรงพยาบาลมาได้ยังที่ว่าหมอนรองกระดูก
ไป ไอ้ก็ เอ็ม อาร์ ไอ อย่างนั้นนะ
เออ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วล่ะเจอแล้วล่ะ
ครับ
เออแล้วมีฟิล์มก็โอ้มีครับอ่ะนั่งนี่เลยครับ
พิมพ์ผมมีมีเป็นหนังสือครับ
อ่ะนั่งนี่เลยมา นั่งเตียง มีมีซีดีเนาะเขาให้ซีดีมา
ซีดีมันมี
อ๋อบอกมี
ของ
ครับ สวัสดีครับ เออ
แมวว่าแผ่นหน้านั่นหนังสือในมือเปิ่น
แผ่นซีดีกะเออ
เอออันหนังสือ
ไม่ใช่เจ้าเป็นกระดาษแผ่นกระดาษ
เออเออเอออันนั้นก็ได้ครับ หมอเพิ่นเจอแล้วแหละเป็นหมอนรองกระดูกเนาะ เออหลังก็ว่าคอ คอโอเคคอแล้วก็ที่เฮาอ่อนแรงก็คือ
แขนมันมันมันช้า
แขน เออเออ
มันช้ามันยก เนี่ย
เออโอเค
แล้วกับเข่าเนี่ยมันอ่อน
ครับเข่าอ่อนเข่าก็อ่อนแหละ
ครับ
เออโอเคแต่หมอนรองกระดูกหลังยังไม่ได้เช็คเนาะเช็คแต่คอแหละ
เปิ่นเช็ครวมกันแล้วเนาะ
เจ้าเข้าอุโมงค์นะเจ้า
อุโมงค์อ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับเข้าอุโมงค์แต่ว่าหมอนรองกระดูกหลังนี่เขาว่าเป็นก็
อ่า ได้แน่นอน หมอนน้องกูเรื่องหมอพอไหม
เออเดี๋ยวดูใบก็ได้โอเค
ไม่จาก
<laughs> มาแล้วก็ ข้างไหนเป็นหนักกว่ากัน ไอ้แขนข้างซ้ายข้างขวา
แขนข้างข้างนี่จะหนักกว่าครับข้างนี้
แขนข้าง เออโอเคข้างซ้ายข้างซ้ายเบากว่า
ครับข้างนี้หนัก
อันนี้คือติดเยอะเลยเนาะแล้วก็
เยอะ มันเป็นถ้าเย็นจะ
เออแล้วก็ช้ากับช้าเลยกะ
ช้าช้าหมดเลย
อืมช้าหมดเลยล่ะเออโอเคแล้วขาขาข้างไหน
ขาข้างนี้จะอ่อนแรงกว่า
ขาอ่อนแรงซีกขวาแหละซีกขวาอ่อนแรงนักกว่าเนาะโอเคได้ครับแล้วก็รักษาจะได้มาพ่อง
ก็ไปคลินิกหมอ
อ่าไปคลินิกแล้วจะได้ครับ ถ้าไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลไปคลินิกกายภาพกะ
เจ้าไปคลินิกกายภาพค่ะ
อ่าคลินิกกายภาพฝังเข็มจัดกระดูกเหรอ
บอบอบอฝังเข็มเจ้าต้อง
ไม่ได้ฝังเข็มโอเคครับมาเดี๋ยวขอดูดูนี่หน่อย โอเค ได้ครับ เออ
เอาไว้
เออ
ยามันแรง
ยามันแฮง กินยาแล้วก็แฮงล่ะ
แรง
แต่แต่แต่หมอ
ร่างกายสู้ได้
หมอที่โรงบาลจะผ่ารึแล้วเนาะ แต่ว่าเรา
ครับ
เรา เรายังบ่อยากผ่าเทื่อล่ะ
เอาว่า
โอเค โอเค
แล้วก็ไปคลินิกของหมอ
เออ อืม ส่วนใหญ่ก็เป็นกินยาเนาะ
ฉีดยาแล้วก็ดีขึ้นไหม
กินยากายภาพ อืมอืม
อืมคลินิกหมอนี่นะ
อืมอืม
มันเจ๊อกมันยังมา
อืม อืม อืม
ก็เดิน
ครับ อืม
ก็เดินได้ไหมเนี่ย
อืม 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 แต่ของเดิมนี่หนักกว่านี้แหละ
โอ้นักมันได้เลย
<laughs> โอเค มา ได้แล้วเนาะ ได้แขวนขึ้น อืม
แขนเนี่ยมันมัน
เออ
มันสามมันห้าวจะเบาขึ้น
เออ ดีละ ดีละ ขาก็
เอาไม่ใช่จะติด
ขาก็เดิน เดินได้สบายขึ้น
ขาเบาขึ้น
ขาก็เบาขึ้น
ยกขึ้น
เออ เออ ขอเดินโชว์ผมกำเหรอ เมื่อกี้อัดวิดีโอผมตาเนาะ <laughs>
เดินโชว์
เดินโชว์ผมกำ อ่า
แล้ว
เห็นเหรอ
ต้องมีคนพยุงสองสามแล้ว
<laughs> มีแฮงขึ้นเนาะ
มีแหงขึ้นนะ
ครับ
เออ ดีละ
มีขึ้น
เออ ความรู้สึกก็ฮับดีขึ้นเนาะ ตีเท้าเนาะ เออปอ
ครับ
ปอละครับ ยกที่หนึ่งปอละ เก่งละ โอเค เก่งมาก เอาละ ถือว่าตอบสนองอยู่ ตอบสนองอยู่ โอเค
เดี๋ยว
ลองขยับคอละ สบายก็ คล่องก็ อันน่ะ แต่เราห้ามก้มสุดเงยสุดนะ ห้ามยะนะ เป็นหมอนรองกระดูกคอ ห้ามก้มสุดเงยสุดอีกมือให้ยะ ซ้ายขวาได้เนาะ เบาแล้วเนาะ ยัก ยักบ่าอย่างนี้ได้ก็ สบายก็
อืมสบาย
<laughs> สบายแล้วเนาะ อ่ะ ยกแขนกำละ ทำข้าง ทำข้าง เออ อ่ะ ยัง มันยังติดอยู่ แต่ข้างหน้าก็ยะเพิ่ม แต่เริ่มได้แล้วเนาะ เออ ได้แล้วครับ
อืมขายขายไปแล้ว
เออ ดีละ ดีละ มีแฮงแล้วยัง กำมือมีแฮงแล้วยัง
มีครับ
มีแฮงมากขึ้นเนาะ เออ ดีแล้วครับ ปอละ ยกที่หนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ
ยกเลย ยกเลยเรียบร้อยละ
<laughs> ยกที่หนึ่งเรียบร้อย
แสดงเสีย
แต่ก็เตรียมได้ล่ะ
ต้องจ่อยแน่นขนาดเลยเหรอ
หันนะหันนะ <laughs> ได้อยู่
เราลองจดแบบลุงหรอ
เออ
อืม
ไม่ได้เลย
<laughs> นี่โอ้ขยับยังแบบอิสระแต่ก็ อืม
ครับ
เออ
รู้เดียวกันขวดน้ำยังมาแน่นเลยยังมาแน่นสักอย่างเลย
เออ เอาขวดน้ำได้แล้วก้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะ
อ่ะ ลองดูละ
ขวดทองเราขวดนี้
อ่ะ เอา เอาข้าง ข้างข้างขวา
ข้ามพูดข้ามดีกว่าเนี่ย
ข้างขวา
ตรงที่
เออ มันยังบ่มีแฮงแต่เดี๋ยวต้องปลดล็อกแหมหลายตีอยู่ครับ จะมีข้อมือมีแหมมือก็ลื่นๆอยู่เนาะ เออ เป็นเนี้ยค่อยๆเงี้ยครับ
มันหายแล้วคุณหมอเนาะ
มันยากมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับอืม
เจ้า
ดีขึ้นเรื่อยๆ คนก็เป็นนักแล้วมันบ่ตอบสนองเนาะ อันนี้ตอบสนองนี่ดีแล้ว เดี๋ยวก็ถึงแควนขึ้นเรื่อย
มันก็ใจมันก็ปล่อยดีไปนั่นน่ะ
ๆ เออ ว่าถ้าระบมก็อดเอาหน่อยเนาะ <laughs>
เดี๋ยวไอ้เรื่องทนนี่สบายมากคุณหมอ
แต่นี่นะแต่ได้ปีเมื่อวานโอ้ยอยู่ละ
ยอมรับ
ครับ ครับ ครับ
ไทยเนาะ
เบาหวาน ความดัน
ไขมัน
<laughs> ไขมัน
เบาหวานความดันไขมัน
โชว์เหรอโชว์ โชว์ให้ลูกบ่าวดูเหรอ
ช่วงลูกบ่าวพอนะ ปัดเปลืองเป้าหน่อยเนาะหัวกันเลยนะ
ฮั่นน่ะ <laughs> ฮั่นน่ะ เออ
เดี๋ยวสู้ก่อนนะ ชูสองนิ้วพอละชูสองนิ้วพอละ
<laughs> อันน่ะ
เนี่ย
ตอนตอนแรกต้องสองสองคนพยุงกะ
เนาะ
ต้องพยุงสองข้างกะ
กูกูบอกผมตกนะจริงแก
อ๋อแต่แต่ก็
เดินเดินได้
หัวแกผลิด
พอได้เหมือนละเหมือนละ คือต้อง
หัวลงหัวลง
ต้องบดีให้กล ถ้ากลนี่งานใหญ่เลย
นั่นน่ะ
อ่ะ ไปรอรถได้เลยครับ
อ่า โทรศัพท์ โทรศัพท์มันน่ะ โทรศัพท์
เอาไป
ครับบอกเลย นั่ง เข้าได้
โชคดีครับ ถ้าไหวกับป้ากันอาทิตย์หน้า <laughs> กำลังใจนักขนาดโลบ้านนี่ <laughs> กำลังใจนักขนาด ดีครับโชคดีครับ สู้ๆครับ <laughs>